สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจมื้อนี้มาชี้เป้ารถสายบรรทุกสายขนเงินขนทองเข้าบ้านอ่าสำหรับเพื่อนๆ เอฟ ซี พี่ๆน้องๆครับที่เอาไปใช้งานขนอ้อยขนมันขนยางพาราขนพืชผลทางการเกษตรมื้อนี้ครับแอ๋วนุแฟนเพจมาชี้เป้าให้เพื่อนๆได้พิจารณากันวันเถาะสำหรับผู้ที่มักรถบรรทุกสายใหญ่ๆตัวนี้ครับประกอบมาบ่ทันได้ถึงปีใช้งานบ่ทันได้ถึงอ่าปีวันเถาะตัวนี้เป็นตัวมีเกียร์สโลกลางเครื่องยนต์ isuzu หนึ่งร้อยสิบห้าแรงกระบะใหญ่ๆครับสามารถรับน้ำหนักได้ถึงสิบสองตันอ่าบรรทุกดั้มนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็กระบะเพิ่นยาวอยู่สี่เมตรกว่าๆครับแล้วก็ความกว้างก็สองเมตรกว่าๆโดยประมาณวันเถาะดอกยางหนาๆลึกๆใส่งานยาวๆครับสตาร์ทสติดนี่แค่เดียวกันเลยใช้งานกันแบบสบายๆวารันตีเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับรถอ่ารถอีแต๋นแม่นเถาะเพื่อนๆที่สิเอาไปขนเงินขนทองเข้าบ้านเนาะไปแก่อ้อยแก่มันอีกจักหน่อยก็ได้ฤดูกาลลงแล้ววันเถาะ <laughs> เอาพิจารณาเบิ่งครับราคาบ่แพงขายกันถูกๆมื้อนี้เอามาแนะนำอยู่ช่องแอ๋วนุแฟนเพจวารันตีเลยว่าใช้งานนี่บ่ได้ซ่อมนะครับเพราะว่าตัวระบบทุกอย่างเซ็ตมาอย่างดีครับคัสซีนี่ใหม่เหล็กเอี่ยมกันเลยครับน้ำซ้ำเบรกกับปั๊มลมอีกต่างหากอยู่แบบสุดยอดเลยแก่หนักได้บรรทุกหนักได้ลุยเข้านำฮั้วนำสวนนำทางคลุกคลักได้ดีครับสำหรับรถอีแตนสายบรรทุกเนาะเอาราคาเปิดจำหน่ายกันบ่แพง สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เอาสามารถเบิ่งรถได้อยู่ตำบลบ้านเต่าอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิเอาไปมาบ่ถูกโทรถามอ้ายอนุชาครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอกันเลยเอาไว้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจขอบคุณหลายๆครับ